Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เพื่อไทยพับแผนแตกพรรค ธรรมเนียมปฏิบัติทางการเมือง ทั้งในฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ ถูกทำให้เลวร้ายลงอย่างสิ้นเชิง ในยุค 3 ป.ตัวอย่างฉากใหญ่คือเกมแก้ไขรัฐธรรมนูญ กฎหมายลูกที่พลิกแพลงแบบไร้กระบวนท่าไปมาถึง 3 ตลบ ใช้ลูกไม้ฝ่ายนิติบัญญัติหาสูตรคณิตศาสตร์การเมืองให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา และพี่น้องเครือข่ายอำนาจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาที่ยืนเด่นท้าทายอยู่ในกระทรวงมหาดไทยได้ไปต่ออีกสมัย หัวใจของความล้มเหลวในเกมแก้รัฐธรรมนูญของ3 ป.คือไม่ได้ใช้บริการ3เนติบริกร มีชัย วิษณุ บวรศักดิ์ ร่วมวงเซตเกมตั้งแต่ต้น ยุทธการจึงเขวไปมาตั้งแต่ร่างตั้งต้น จนสางไม่จบ เกมคาราคาซังในวาระ 2-3 สูตรการเลือกตั้งหาร 500 ตกอยู่ในร่างกฎหมายของนักการเมืองร่างทรง นายแพทย์ระวีมาศฉมาดล หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ ผู้กุมหัวใจการเลือกตั้งไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ขั้นตอนที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนและผลลัพธ์ที่ได้บรรทัดสุดท้ายยากที่นักการเมืองและนักเลือกตั้งจะคาดเดาได้ทันการเพราะมีการผูกมาตราที่มากกว่าการคำนวณปกติถึง 6 ขั้นตอนตั้งแต่การรวม2บัตรเลือกตั้งแล้วหาร 500 ไปหาค่าเฉลี่ยแล้วคำนวณสสพึงมีไปจนถึงการหาผลลัพธ์จำนวนสสบัญชีรายชื่อเทคนิคซับซ้อนหลายขั้นถึงขั้นสุดท้ายต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์เพื่อหาจำนวนสสบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคและยังมีติ่งสสปัดเศษจับสลากได้อีกด้วย นักการเมืองในพรรคเพื่อไทยวิเคราะห์สูตรการเมืองใหม่ในเกมแก้รัฐธรรมนูญพลิกสูตรหาร 500 ต่อ 100 เตรียมแผนดักทางไว้แบบได้กับได้ทางแรกเชื่อว่าถึงที่สุดศาลรัฐธรรมนูญจะส่งเรื่องกลับมาให้รัฐสภาแก้ไขใหม่ทางออกจะไม่ใช่สูตรหาร 500 ทางที่ 2 หัวใจสำคัญในร่างของกกต.ยืนยันสูตรหาร 100ทางที่ 3 หากร่างกฎหมายลูกที่เสนอโดยรัฐบาลไม่ผ่านโดยสปิริตรัฐบาลควรยุบสภาแล้วใช้ร่างกฎหมายของกกต.
ซึ่งก็จะเข้าทางสูตร 100 ที่พรรคฝ่ายค้านต้องการ ทางเหลือเผื่อขาดที่เพื่อไทยเห็นว่ายังอาจเป็นไปได้ ฉากกระทัดที่เลวร้าย คือถึงที่สุดสูตรการเลือกตั้งอาจจะออกมาในแนวทางหาร 500 บัตรเลือกตั้งใบเดียว เลือกเบอร์เดียว ทั้งระบบเขตและระบบบัญชีรายชื่อ ไม่ว่าจะเลือกสูตรใด แผนชนะเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ หิมะถล่ม ความหวังจะได้สสเกิน 250 ยังยากยิ่งกว่ายากแต่ทีม backup กองทุนทั้งทุน กระสุน กระแส ยังไม่ยอมแพ้ จัดแจงระบบหลังบ้านรองรับทุกสถานการณ์สู้รบ ทางหนึ่งก็ตระเตรียมสสเขต ปักหมุดลงตัวแล้วทุกเขต ทั้ง 400 เขต ทั้งภาคเหนือ กลาง อีสาน กรุงเทพมหานคร และภาคใต้แล้วบางส่วน ทางหนึ่งเตรียมแคนดิเดตนายกที่ครบเครื่องทั้งตัวจริง ตัวสำรอง และตัวหลอก รวมไว้ 5 ชื่อ มีทั้งชื่อที่มาจาก 1. สายตรงตระกูลชินวัตร 2. สายรองตัวแทนอดีตนายกยิ่งลักษณ์และนักธุรกิจ 3. หัวหน้าพรรคตามตำแหน่ง แม้ถูกดันลงสสเขต 4. คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเป็นนักการเมืองอิสระที่กระแสความนิยมโดดเด่นที่สุดในบรรดานักการเมือง และเคยเป็นแคนดิเดตมาแล้วครั้งหนึ่ง หากคนนี้เข้ามาพรรคปราศจากปัญหาการถูกครอบงำจากคนนอกพรรค และ 5. บุคคลที่เตรียมไว้เซอร์ไพรส์ ส่วนสสระบบบัญชีรายชื่อ กุนซือให้ความสำคัญกับกลุ่มนักธุรกิจที่มีผลงานประสบความสำเร็จ เปิดตัวแล้วมีความเซ็กซี่ทางการเมือง และแม้ว่าท่าทีส่วนใหญ่ในรัฐบาลพลิกผัน เตรียมโหวตคว่ำกฎหมายลูกของตัวเอง กลุ่มอำนาจ3 ป.มีแนวโน้มที่จะไปต่อในการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่พรรคเพื่อไทยก็ยืนเปิดหน้าสู้ไป ปรับยุทธวิธีไปด้วยประกาศให้แกนนำพรรครับทราบกันทั่วว่าพับแผนแตกพรรคจากเดิมที่เตรียมการตั้งพรรคใหม่ภายใต้เกมแตก2พรรค2ภารกิจแยกกันเก็บคะแนนพรรคหนึ่งสู้สสเขตอีกพรรคสะสมชัยชนะในสสบัญชีรายชื่อแต่เมื่ออ่านกระดานการเมืองคาดการทำนายผลลัพธ์ทางออกกรณีเลวร้ายที่สุดหากรัฐบาลยุบสภาโดยไม่มีกฎหมายลูกประกอบการเลือกตั้งก็ต้องออกพระราชกำหนดซึ่งต้องใช้ร่างกฎหมายของกกต.ที่ใช้สูตรหาร 100นอกจากนี้ยังมีลุ้นภายในวันที่ 15 สิงหาคมหากการประชุมร่วมกันของรัฐสภาพิจารณากฎหมายลูกไม่แล้วเสร็จภายในกำหนดเวลา 180 วันถือว่ารัฐสภาเห็นชอบตามร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญของคณะรัฐมนตรีที่ยกร่างโดยกกต.หากพ้นวันที่ 15 สิงหาคมแล้วไม่มีการลงมติร่างกฎหมายลูกดังกล่าวถือเป็นการเห็นชอบร่างของกกต.ซึ่งเป็นสูตรหาร 100 โดยปริยายเมื่ออ่านทางออกเช่นนี้เพื่อไทยจึงแก้เกมได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเก็บคะแนนได้ทุกเสี้ยวทุกส่วน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ